สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เมื่อเช้าเรามาแล้วนะครับ การมาทำงานนะครับ ก็ มีบอกเยอะนะครับ แต่วันนี้เราทำงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านครับ พอดีห้าโมงเย็นนะครับ เลิกงานแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านกันครับ ผมจะพาเดินทางกลับบ้านกัน โอเคครับ สตาร์ทเครื่องแล้ว เดี๋ยวเปิดแอร์นิดนึง รัดเข็มขัดครับ อย่าลืมนะครับ ขับรถยนต์ให้รัดเข็มขัดนะครับ ความปลอดภัย เดี๋ยวครับ มองซ้ายขวาครับ ถอยเลยครับ โอเคครับ ไปกันครับ ไปเลยครับ กลับบ้านกันครับ หลังจากทำงานเสร็จแล้วนะครับ เลิกงานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศ หรือการจราจรนะครับ ทางกลับไปบ้านนะครับ รถ จะวิ่งเยอะไหมนะครับ เลี้ยวขวาครับ โอเคครับ ตีไฟขวาว่าเข้าเลนครับ ส่งสัญญาณไฟขวาครับเพื่อเข้าเลนขวาสุดก็จะยูเทิร์นเลี้ยวขวาครับ กลับไปบ้านนะครับ ยูเทิร์นข้างหน้านี่ครับ จะรอแป๊บนะครับอ่ะโอเคว่างครับ สี่หกเลนครับ ตรงนี้เรียกว่าหกเลนสบายสบายครับ นี่ครับ เมื่อเช้าเรามา ทางที่วิ่งกลับนะครับ เมื่อกี้เนี่ยนะครับ ข้างหน้านี่คือวงเวียนช้างครับเอ่อ ที่ทำงานใกล้วงเวียนช้างนะครับ ทางกลับบ้านผมก็เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ตามรถโตโยต้าคันนี้ไปเลยนะครับ ส่งสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ วงเวียนช้างของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับช่วงสวยๆหน่อยก็ประมาณสักสองทุ่มนะครับ ไฟก็จะเปิดสวยงามครับ ดวงตะวัน ตอนมาก็ดวงตะวันประมาณขนาดนี้นะครับตอนเช้าตอนกลับดวงตะวันก็ประมาณเท่าที่เดิม ขออนุญาตเข้าเลนขวาครับ ใช้ความเร็วนิดนึง ก็สิบสองกิโลเมตรครับจากที่ทำงานไปถึงบ้าน ถ้ารถไม่ติดจริงๆก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสิบนาทีถ้ารถติดก็ประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวรถก็จะเยอะหน่อยนะครับตอนเย็นห้าโมงใครๆก็เลิกงานกันนะครับ อ่า ต้องระมัดระวังนะครับรถเยอะขนาดนี้ เพราะว่ามีสิทธิ์ มีสิทธิ์จูดตูด <laughs> ขอโทษนะครับที่ใช้คำ ที่ไม่เหมาะสมนะครับ เอฟ ซี และเพื่อนๆนะครับผม อ่าถือว่ารถ เยอะนิดนึงนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับบุรีรัมย์ก็ ปลอดโควิดมาประมาณสิบสี่วันแล้วแหละที่ดูข่าวนะครับ ก็ผู้คนก็เริ่มทำงานโรงเรียนก็เปิดนะครับเปิดให้เรียน เนี่ยเมื่อเช้าทางรถไฟที่เราวิ่งข้ามมาครับ ตอนกลับก็วิ่งข้ามทางรถไฟ มาดูว่าตอนเช้ากับตอนเย็นนี่รถจะติดเหมือนกันไหม นะครับตอนเย็น ห้าโมงเย็น หรือสิบเจ็ดนาฬิกา ไฟเขียวแล้วครับข้างหน้านี่ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ไฟเหลืองแล้วไม่ทันแล้วครับ ไปจอดไฟแดงแน่นอน จอดไฟแดงครับ ช่วงนี้เราก็รอสัญญาณไฟเขียวอยู่ หกสิบวิอีกหกสิบวินะครับ ชีวิตประจำวันของผมก็ เช้ามาทำงานนะครับ เย็นก็กลับบ้าน ทุกวันนะครับ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ อีกสิบวิครับ ไฟเขียว ไปครับไฟเขียวเรียบร้อย ยี่สิบห้าวินาทีนะครับไฟเขียว ระยะทางก็สิบสองกิโลเมตร นะครับ ไฟแดงครับ ไฟแดง ที่สองอีกหนึ่งไฟแดงครับก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านไปทางบ้านนะครับ รอสัญญาณไฟแป๊บ โอ้มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์นี่ขี่ง่ายครับ แทรกซ้ายแทรกขวาไปละ แต่ก็ต้องระวังนะครับมอเตอร์ไซค์ ไปแล้วครับเขียว ตีไฟเลี้ยวซ้าย เขาออกเลนซ้าย เดี๋ยวเราไปเลนขวาก่อนนะ จริงๆ ทางกลับบ้านคือเลนซ้ายนะครับเดี๋ยวเราวิ่งเลนขวาก่อน เราต้องข้ามสะพานข้างหน้าครับ สะพานข้ามทางรถไฟ สายบุรีรัมย์โคราชกรุงเทพครับ เส้นนี้ถ้าไปด้านซ้ายมือนะครับไปกรุงเทพถ้าขวามือนี่คืออุบลครับ สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลครับขวามือ ถ้าซ้ายมือก็ โคราช กรุงเทพ ครับ เดี๋ยวเลี้ยวตีไฟเลี้ยวซ้ายครับ แอบซ้ายเข้าเลนซ้ายนิดนึง เพื่อจะไปบ้าน เนี่ยเป็นสะพานข้ามทางรถไฟครับผม ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ใบเขียวข้างหน้านี่มันสามารถไป จังหวัดมหาสารคามครับขอนแก่นนะครับ ถ้าขวามือก็เข้าตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับ อ่าสี่แยกนะครับใครที่ จะผ่านสี่แยกก็ไฟเขียวนะครับส่วนส่วนผมไม่ไปครับผมไปบ้านครับเลี้ยวซ้ายเลย ครับตีไฟซ้ายนะครับ นะครับเมื่อเช้าเรามาทางรถสีแดงครับใช่ไหมครับ เลี้ยวซ้ายไปบ้าน ทีนี้เมื่อเช้าที่ผมว่าตอนมานะครับจะเห็นโรงเรียนนานาชาติที่เขากำลังสร้างอยู่พอออกจากโค้งนี้ไปเนี่ยเลี้ยวขวาโค้งไปเนี่ยก็จะเห็นวิวของโรงเรียนนานาชาตินะครับ ช่วงนี้จะสวยมากครับ เป็นโรงเรียนนานาชาติที่สร้างใหม่ นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับโรงเรียนนานาชาตินะครับ ถ้าได้เป็นโรงแรมโอ้อยากรู้เลยนะครับ ก็ถือว่าถนนโล่งอยู่นะครับช่วงนี้นะฮะ ถนนโล่งสบายดีอ่าขับขี่ก็สบายครับถนนกว้าง หกเลนสี่เลนครับ สบายสบาย ถือว่า สะดวกนะครับสะดวกแต่ก่อนนี้มี สองเลนครับมันนอกตอนนี้ก็ขึ้นเป็นเขตเทศบาลแล้วนะครับ ก็จะมีร้านค้าบ้างนะครับประปราย ข้างหน้าอีกหนึ่งกิโลเมตรก็เป็นบ้านแล้วครับผมเป็นบ้านผมเองนะครับ ที่พักอาศัยนะครับ ที่หลับนอนนะครับ โอเคครับ ครับ เมื่อกี้ก็คือ การเดินทางจากที่ทำงานมาที่บ้านนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบนาทีได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับข้างหน้าครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่นะครับ ก็ฝากกดอ่า subscribe กด ติดตามกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนนะครับ เพื่อ จะได้ชมคลิปใหม่ๆต่อไปครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ